โอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤต ให้ใจเย็นๆและใช้ความคิด พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อย่าใจร้อน แล้วอวดฉลาดเดี๋ยวโอกาสจะกลายเป็นวิกฤต คำสอนของครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้ ให้ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับส่วนเรือลำนี้ก็นะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ติดบันไดนะครับ ก็คือวันนี้ก็คือติดลูกกรงข้างบนนะ เสร็จหมดแล้วติดบันไดก็ จบจบแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการตั้งเสานะ เราจะตั้งเสาในวันหลังนะในกระบวนการหน้า มันจะเป็นวันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้ สำหรับลำนี้ เรือสำเภาจีนขนาด หนึ่งเมตร แปดเซนนะครับ ไกลและไกลความเป็นจริงแล้วนะครับ แล้วก็หา เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับตั้งเสาแล้วก็เกือบแล้วแหละ ที่หน้าส่งได้นะครับ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคำสอนของครูบาอาจารย์นะให้ใจเย็นๆใช้ความคิด พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อย่าใจร้อน และอดฉลาดเดี๋ยวโอกาสจะกลายเป็นวิกฤตนะครับ